การผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ของจิ้งจอกน้อยฟิลิป กาลครั้งหนึ่งในป่าที่ร่มรื่นและมหัศจรรย์ ที่แสงแดดส่องผ่านใบไม้สีเขียว มีจิ้งจอกน้อยที่น่ารักชื่อฟิลิปอยู่ ฟิลิปมีขนสีส้มสดใสและมีความอยากรู้อยากเห็นอย่างมากเกี่ยวกับโลกนอกป่าที่เขาอาศัยอยู่ เขาอยากที่จะเป็นจิ้งจอกนักผจญภัยที่เก่งที่สุดในป่าแห่งนี้ ในวันหนึ่งที่แสงแดดส่องแสงอบอุ่นฟิลิปบังเอิญพบกับแผนที่เก่าแก่ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้หินที่มีหญ้าปกคลุมไว้เป็นแผนที่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ มีเส้นทางไปสู่ส่วนใจกลางของป่า ที่มีชื่อว่าป่าสมบัติ ฟิลิปไม่สามารถต้านความอยากรู้อยากเห็นของตนเองได้ ฟิลิปจึงตัดสินใจเริ่มการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นนี้ ในการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่พร้อมกับแผนที่และกระเป๋าเป้ที่เต็มไปด้วยขนมอร่อยๆ ฟิลิปเริ่มต้นออกเดินทางพร้อมโบกมือลาก่อนกับเพื่อนสัตว์ป่าของเขาและเริ่มเส้นทางที่น่าตื่นเต้น ระหว่างทาง เขาพบกับเพื่อนๆสัตว์ป่ามากมายและร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการเดินทางไปสู่ป่าสมบัติของฟิลิปพวกเขาตื่นเต้นเกี่ยวกับการผจญภัยของฟิลิปอย่างมาก ก่อนจากกันพวกเขาให้คำแนะนำและให้กำลังใจทำให้ฟิลิปรู้สึกว่าเขามีทีมเพื่อนๆอยู่ข้างๆเขา เมื่อฟิลิปผจญภัยเข้าไปในป่าลึกมากขึ้น เขาได้เผชิญกับความท้าทายเช่นการข้ามสะพานที่ทรุดโทรมที่ทำจากเถาวัลย์และการแก้ปริศนาที่ถูกทิ้งไว้ ทุกความท้าทายทดสอบความเฉลียวฉลาดและความมุ่งมั่นของเขา ฟิลิปค้นพบสมบัติที่ซ่อนอยู่ตามทาง อัญมณีที่สะท้อนแสงในกระแสน้ำและหีบสมบัติของเมล็ดพืชทองคำที่ซ่อนอยู่ใต้รากต้นไม้โบราณ สมบัติเหล่านี้เป็นรางวัลสำหรับความกล้าหาญและความอยากรู้อยากเห็นของเขา ป่าแห่งนี้ทำให้ฟิลิปได้พบเจอความงดงาม ทั้งผีเสื้อสีสันที่กำลังเต้นรำ หิ่งห้อยประกายแสงในยามค่ำคืนและลำธารที่ให้ความสงบ ฟิลิปใช้เวลาในการซึมซับกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติรอบตัว ในที่สุดฟิลิปก็เดินทางมาถึงป่าสมบัติที่มหัศจรรย์พร้อมกับสายน้ำที่แวววาวอยู่ที่ส่วนกลางของป่า มันงดงามมากเกินกว่าที่เขาจะคาดคิดและเขารู้ว่าเขาได้ถึงจุดหมายของเขาแล้ว ฟิลิปเดินสำรวจอยู่ในป่าสมบัติเขารู้ว่าเวทมนต์แท้จริงของป่าอยู่ในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติและเพื่อนที่เขาได้รู้จักตลอดการผจญภัยนี้ความงดงามของป่าทำให้เขารู้สึกถึงโลกรอบตัวเขามากกว่าที่เคย พร้อมหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนั้นฟิลิปตัดสินใจที่จะกลับบ้านและเขารู้ว่าการผจญภัยที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับการค้นพบสถานที่ใหม่เท่านั้น แต่ยังได้พบเจอกับความงดงามและความมหัศจรรย์รอบตัวเขาขณะที่เขาเดินทางกลับบ้านผ่านป่านั้นฟิลิปรู้ว่าเขาจะมีเวทมนต์ของการผจญภัยอยู่ในใจเสมอจบบริบูรณ์